พี่น้องคันที่สองมาแล้วครับ อันนี้คอนเทนต์ผมเลยครับ มันผู้ถือกล้อง คนถือกล้อง
นะครับสวัสดีนะครับ
ผมนี่ครับมาสวัสดีครับพี่น้อง
วันนี้มาส่งคันที่สองนะครับ หลังจากที่กินข้าวเสร็จ
ที่จังหวัดศรีสะเกษ
นะครับ
ติดกับอุบลนะครับบ่ได้ไกลกันจากอุบลเลยนะครับ นี่คันที่สองของเราที่มาส่งมอบรถให้กับ ลูกค้านัดกันมาครับ เพราะว่าถ้าไปไลฟ์มองอ่ะผมจะบ่เปลืองค่าน้ำมูกน้ำมันนะครับ เพราะว่าเขาก็มีบริการส่ง
นะครับ หลังจากที่คลิปที่แล้วเราไปส่งที่อุบลวันเดียวกันนะฮะ
นะครับ บนอำเภออย่างเหรอ
อำเภอ กุดข้าวปุ้น กุดข้าวปุ้นนะครับ วันนี้ก็มาส่ง D-Max สำหรับลูกค้าที่
จัดไฟแนนซ์นะครับจัดไฟแนนซ์ได้หมดนะครับรู้ว่าเราจะจัดที่
คันนี้ จัดไฟแนนซ์
จังหวัดไหน เรามี พนักงานหรือเจ้าหน้าที่ธนาคารเขาดำเนินการให้เราอยู่แล้วนะครับ ลูกค้าแค่รอรับรถ ถ้าไม่รอรับรถก็ไปดูรถที่ร้านนะครับ แล้วค่อย ตัดสินใจจองนะครับ
แล้วก็ลูกค้าน้องสาวติด ติดเครดิตนะใครเคสนี้
เคสนี้ติดแท็ก
ติดมอไซค์นี่แหละจำได้นะ
เหรอ เอาคุณพ่อไม่ได้ติดไม่ใช่เหรอ
ติด
อ๋อพ่อติดอ๋อก็ไม่เป็นไรก็ผ่านเรียบร้อยแล้วล่ะ
ใช่ครับ นะครับ
มาเอารถคันนี้ไปไว้ใช้งาน
นะครับวันนี้
นะครับพ่อสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีนะครับสวัสดีคุณพ่อแล้วก็สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้นะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ มานั่งสัมภาษณ์หน่อย
นี่ครับ
เราได้รถแล้ว พ่อวันนี้ยังจะเอาไปแล่นขายของคือเก่าวะ
ครับ
อาจจะเอาไปแล่นใส่ขายของ
ครับผม
คุณพ่อนี่ก็คือเราไม่ได้ไปดูรถเลยที่ร้าน
ครับ
นะครับ ก็ติดตามมึงในช่องทางเพจ ลูกสาวก็หรือลูกเขยหรือลูกเบิ่งหรือว่าเบิ่งน้ำกัน
เคยลูกเคยครับ
ลูกเขยกับเบิ่งคือกัน
ครับผม
อ๋อ บอกง่ายๆว่าลูกเขยกับเบิ่งตลอดติดตามตลอดเลยอยากได้รถ นะครับ ก็เลยไปซื้ออยู่พุ่นละ ก็ยากอยู่เลยเนาะ หลายหลาย รอบก็ได้มันเป็นธรรมดานี่แหละครับ
อืม
ขนาดดาวไลท์ก็ยังยากอยู่ว่าธรรมดาดิถ้ามันผิดนิดหน่อยเดียวนี่ว่าได้เลย เดี๋ยวผมอนุญาตเอาถามพี่แล้วกัน
ครับ คุณพ่อติดเรื่องอะไรครับ ครับ
ติดเรื่อง เงินกู้ครับ
ติดเรื่องเงินกู้นะครับเนาะอันนี้คือลูกค้าเขาติดเครดิตนะครับ ติดเรื่องเงินกู้ แต่ทางบริษัทไม่ได้ลิสซิ่งก็สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ แต่ต้องตามเงื่อนไขคือหนึ่งมีคนซื้อแล้วก็คนค้ำใช่ไหมครับ
ครับผม
คนค้ำใดผู้ใดละค้ำให้
พี่สาวครับ
พี่สาวค้ำให้นะครับกะค่างวดเท่าไหร่ครับขั้นเนี่ย
งวด ห้า 5,000 5,400
5,400 บาทนะครับคันนี้เป็น Isuzu D-Max นะครับ 1.9 นะครับ Blue Power นะครับคันนี้แคปเปิดได้นะครับ ก็คือรถคันนี้ผมรีวิวให้เบิ่งนะครับวิดีโอคอลกับน้องผู้ชายนะพ่อเนาะน้องเพิ่นก็คือแก้มตัวนี้ที่บอกว่าเป็นรอยบุกอะไรใหญ่ผมก็เลยทำแก้มเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็คือด้านข้างนะครับทุกนี้ ภายในก็ถามว่าทำความสะอาดให้เรียบร้อย น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายเปลี่ยนเช็คให้เรียบร้อย ทุกอย่างนะครับ คือเฮ็ดให้เรียบร้อยแล้วก็พี่ธนยศคือนิพนธ์ออโต้คาร์ทำให้หมดเรียบร้อยนะครับ ส่วนไพ่อะไรภาษีพรบหน้าเล่มนะครับ อยู่ในนี้ไว้ต่อภาษีพรบได้นะครับ เบิ้งไปของเครื่อง
ชัดเจน
<laughs> ก็มีตำหนิคือตรงนี้แหละครับ ที่ว่าแก้มตัวนี้แหละครับ
สีของ
เท่านั้น
ตัวนี้มันบ่แตกครับ
แมนครับมันกับบอเป็นเล็กๆน้อยๆครับ มันก็เป็นต่างๆแต่ยางดีสี่เส้นนะครับ เป็นยางดันล็อกนะครับยางดีสี่เส้นนะครับ ไฟตัดหมอกทุกอย่างออกเรียบเบิดนะครับ โอ้เลขมือนี่วันหวยออกนะครับ มาอยู่ที่ศรีสะเกษวันที่ 16 พฤศจิกายนนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วเราไปส่งมอบกันที่อำเภอกุดข้าวปุ้นจังหวัดอุบลราชธานี กินเขาวเที่ยงแล้วก็พี่ธนยศเข้ากับมาต่อที่ศรีสะเกษเลยครับ ก็มาหอดแต่ว่ามือนี้สุภชัยขับมาเข้ามานะครับ แล้วก็พี่ธนยศก็สายเข้ามาเหมือนกัน
เออพอดีสายเข้านะครับ ตอนนี้เราเข้ากลับมาถึงที่จังหวัดศรีสะเกษแต่อยู่ใกล้กับอุบลนะครับ รถคันนี้ ถามว่าเดิมไหม ก็มีที่ทำสีมาบ้าง มีเก็บงานมาบ้างนะครับ เราก็แจ้งลูกค้าก่อนแล้ว ก่อนที่จะจัดไฟแนนซ์หรือเซ็นไฟแนนซ์ลูกค้ารับได้ซื้อนะครับเราก็มาให้คำแนะนำนะครับอย่างน้อยๆมันได้เดิมรถมือเดียวป้ายแดงนะครับมีคนเดียวมือเดียวคนเดียวป้ายแดงเลย เป็นรถคันที่เท่าไหร่ละตอนนี้ คันที่สองแล้ว
<laughs>
คันนี้มาส่งแน่นอนเลยโอเคโอเคเพราะว่าพี่มาส่งเองมือเดียว
นะครับคันนี้ก็ ฝากคิดความนะครับ ถ้าน้องผู้ชายอยู่นะ ถ้าเกิดอะไรก็มีปัญหาอะไรให้โทรหาพวกพี่ได้นะครับ
เปิดเบอร์ของเครื่องไปดิครับคุณพ่อ
เปิดเบิ่งแล้วค่ะลองแล้ว
ลองแล้วเรียบร้อยนะครับ
ไหนๆถูกใจว่า
เอาเสื้อกับปลาร้ามาแจกหน่อย เสื้อกับปลาร้า
ของแซ่บของแซ่บ
นี่นะครับ วันนี้เราก็มีของฝากนะครับ จากทีมงานหจกธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ 2019 นะครับ ติดเครดิตติดบูโรเราก็แจกเหมือนเดิมนะครับ จะติดอะไรนะครับ
อะไรก็ออกได้
ติดอะไรก็ออกได้นะครับ
ได้ ทีนี้คุณพ่อกำลังรับเงินเอาน้องน้องสาวมา
นะครับมารับเสื้อนะครับ
เสื้อ เสื้อเนี่ย พอดีโชคดีเลยนะ เพราะว่ามันเหลือแต่ 3XL
อ้ายพอดีเลย
พอดีเลย คุณพ่อว่าเอาตัวยังไงด้วย
นะ นะครับ จะขอพร้อมเสื้อนะก่อนเอาพ่ออยู่กลางก็ได้ หนึ่งสองสามนะครับ ขอภาพนิ่งด้วยนะครับ
ไม่เดี๋ยวต้องถ่ายหน้ารถพ่อนับขึ้นเร็วไป
นับเงินเดี๋ยวค่อยนับก็ได้ครับ เดี๋ยวขอถ่ายรูปหน้ารถกันก่อนนะครับ
เอากดลงให้ผมเนี่ยนะ โอเคผมจะปิดเวลาปิดฝากระโปรงให้ปิดอย่างนี้นะครับไม่ต้องกดนะให้ปล่อยทิ้งเลยระยะแค่นี้พอ เดี๋ยว เนี่ยคือขัดกดนี่บุ้มแน่นอนครับห้ามให้ผู้อื่นกดเอาเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวเพิ่งสิส่งงานไหนก็ไม่ได้เดี๋ยวบังไฟ
นะครับ เดี๋ยวส่งงานนะครับ
โอเคอ่ะอ่ะ
เดี๋ยวนะ มันย้อนแสงพี่วัดเดี๋ยวขอปิดไว้ก่อนปิดคลิปไว้ก่อนเดี๋ยวเราย้อนแสงเดี๋ยวค่อยถ่ายภาพนิ่มส่งนะครับขอบคุณนะ
เอา
<laughs> มันปิด
ฮะ
<laughs> มันย้อนแสง
เอา บ่มันกี้กระดำตัวสั่น
เมื่อกี้ไม่เห็นก็ว่าเป็นยัง
บ่เอาทางนี้ได้ปะ
นะครับขอบคุณคุณพ่อแล้วกันน้องสาวแล้วกันนะก่อนนี้ตอนนี้ก่อนนะครับเนาะ
โอ้
นะครับ
ตอนนี้เราช็อกครับตอนนี้ผมกำลังช็อกอยู่เศร้าๆนี่เป็นบ่นี่
เมีย
ขอบคุณครับ
<laughs> ขอบคุณครับ เจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณนะครับ
เจอกันคลิปหน้าครับมาส่งที่ศรีสะเกษครับผม
เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปส่งงานให้กับไฟแนนซ์ก่อนนะครับส่วนลูกค้าตีนะครับ ชัดเจนกว่านี้ผมมีอีกแล้ววันนี้นะครับลูกค้าติดตามในเพจแล้ว YouTube นิพนธ์ออโต้คาร์นะครับวันนี้ก็มาส่งมอบให้น้องสาวนะครับนี่คือเงินดาวแท้ชัดเจนปะ
ชัดเจนค่ะ
ชัดเจนกว่านี้ผมมีอีกแล้วอยู่ไส
ชัดเจนก็นี่ว่ามีอีกแล้วอยู่โนนคูนค่ะ อยู่ศรีสะเกษ
อำเภอ ศรีสะเกษนะครับใครอยากได้
อำเภอโนนคูนจังหวัดศรีสะเกษ
ลูกค้าชัดเจนครับขอบคุณครับ